เร็ว อ้าว one two three five.
ครึกครื้นและครื้นเครงสุดๆ นี่คือบรรยากาศการแห่นาคงานบวชของพระทอยปฐมพงศ์คนบันเทิงร่วมงานคับคั่ง ก่อนอื่นก็ขออนุโมทนาสาธุด้วยค่ะ กับพระทอยปฐมพงศ์ล่าสุดถือฤกษ์ดี สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เข้าพิธีอุปสมบทแล้วเรียบร้อย ที่วัดบวรนิเวศวิหารกรุงเทพ โดยมีทั้งครอบครัว รวมถึงญาติผู้ใหญ่ทั้งในและนอกวงการ ร่วมทำพิธีปลงผมนาค และต่างอยู่ร่วมทำพิธีอุปสมบท และไปจนถึงการทำบุญตักบาตรกับพระทอยปฐมพงศ์อีกด้วยล่ะค่ะ โดยล่าสุดคนบันเทิงที่ไปร่วมงานในครั้งนี้ ไม่ว่าจะเป็นคุณนุ้ยสุจิราและครอบครัว เบสรักษ์วนีคำสิงห์ คุณอาดวงดาวจารุจินดา รวมถึงคุณมดดำคชาภา ทุกคนต่างออกมาเคลื่อนไหว โพสต์ผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวและ ไอ จี Story ร่วมอนุโมทนาบุญในครั้งนี้กับพระทอยปฐมพงศ์กันคับคั่ง และได้รับฉายาทางธรรมว่า พระปฐมวังโส แปลว่าผู้เกิดในวงตระกูลอันดับหนึ่ง ขออนุโมทนาสาธุด้วยค่ะ